ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเมตตา โปรดกรุณา ฟังคำวิงวอน
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้าในเทศกาลมหาพรตปีบี วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า เวลาที่บุตรแห่งมนุษย์จะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์มาถึงแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงในดินและตายไป มันก็จะเป็นเพียงเมล็ดเดียวเท่านั้น แต่ถ้ามันตาย มันก็จะบังเกิดผลมากมาย ผู้ที่รักชีวิตของตนย่อมจะเสียชีวิตนั้น ส่วนผู้ที่พร้อมจะสละชีวิตของตนในโลกนี้ ก็ย่อมจะรักษาชีวิตนั้นไว้สำหรับชีวิตนิรันดร ผู้ใดรับใช้เรา ผู้นั้นจงตามเรามา เราอยู่ที่ใด ผู้รับใช้ของเราก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ผู้ใดรับใช้เรา พระบิดาจะประทานเกียรติแก่เขา บัดนี้ใจของเราหวั่นไหว เราจะพูดอะไรเล่า จะพูดหรือว่า ข้าแต่พระบิดา โปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเวลานี้ ไม่ใช่เพราะข้าพเจ้ามาเพื่อเวลานี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้า โปรดประทานพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระนามของพระองค์เถิด พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก ในเทววิทยาของคริสตชนผ่านทางการเทศสอนของพระเยซูเจ้า มีศัพท์คำหนึ่งที่ได้ยินค่อนข้างบ่อย คือ พาราด็อกซ์ หมายถึงข้อความดูเหมือนขัดแย้งกัน ซึ่งยังคงความเป็นจริง และเรายอมรับถึงสิ่งเหล่านั้น แม้ว่าความคิดของมนุษย์จะไม่เข้าใจก็ตาม เพราะในหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อ แปด พระเจ้าตรัสว่า ความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของท่าน ทางของท่านก็ไม่ใช่ทางของเรา และพระเยซูเจ้าได้ประทานคำสอนที่ให้เราต้องไปไตร่ตรองต่อวันนี้ว่า ความตายก่อให้เกิดชีวิต การสละชีวิตจะรักษาชีวิตไว้ การรับใช้นำมาซึ่งเกียรติอันยิ่งใหญ่ คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้ นำมาจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น บทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบ ถึง สามสิบสาม ที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงในดินและตายไป มันก็จะเป็นเพียงเมล็ดเดียวเท่านั้น แต่ถ้ามันตาย มันก็จะบังเกิดผลมากมาย ผู้ที่พร้อมจะสละชีวิตของตนในโลกนี้ ก็ย่อมจะรักษาชีวิตนั้นไว้สำหรับชีวิตนิรันดร จะเห็นได้ว่าคำตรัสของพระเยซูเจ้านั้นเป็นพาราด็อกซ์หรือความจริงที่ขัดแย้งกัน สัปดาห์นี้เชิญชวนพี่น้องมาพิจารณาคำว่า เสียสละ อุทิศตน หรือการเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ ซึ่งการสละดูเหมือนจะเสียเวลา เสียทรัพย์ เสียกำลัง เสียเวลาสบาย แต่ผลที่ได้รับกลับคืนมา เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง และเป็นพลังบวกทั้งสิ้น เราจึงมารวบรวม ผลของความเสียสละ อุทิศตนที่เป็นจิตสาธารณะ มีข้อดีอย่างไรบ้าง หนึ่ง ทำให้เราเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว คิดถึงประโยชน์ของผู้อื่นหรือส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน สอง ทำให้เป็นคนคิดบวก มองผู้อื่นในแง่ดี ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น สาม ทำให้เป็นที่รักใคร่จากผู้คนรอบข้าง และได้รับความเมตตา สี่ ทำให้เข้าใจผู้อื่นได้ดีในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ห้า ทำให้เป็นคนใจกว้าง มีความรักกับผู้อื่นและสิ่งรอบข้าง เช่น คน สัตว์ พืช และสิ่งแวดล้อม หก ทำให้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่นิ่งดูดาย ธุระต้องใช่ เจ็ด ทำให้เป็นคนมีเหตุมีผล เข้าใจในความทุกข์และข้อจำกัดของผู้อื่น แปด ทำให้ได้รู้จักตัวเองและความชอบของตัวเองมากขึ้น รู้จักเพื่อนใหม่ เชื่อมความสัมพันธ์กับผู้อื่น พี่น้องที่รัก จะเห็นได้ว่าที่ยกตัวอย่างสรุปมาข้างต้นนี้ เป็นผลดีผลลัพธ์ของความเสียสละ ของการเสียเพื่อได้ ตายเพื่อเกิด ซึ่งผลลัพธ์เกินที่เราคาดไว้ด้วยซ้ำ แล้วสภาพจริงของเราวันนี้หลายคนเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพูดถึงความเสียสละอุทิศตนแล้ว แทบทุกคนพูดถึง แต่ไม่ค่อยจะมีใครนำไปปฏิบัติจริงๆจังๆ ส่วนใหญ่ก็มักจะเสียสละเฉพาะกลุ่มที่เรารู้จักและผูกพัน เช่น เสียสละเพื่อสามี ภรรยา พ่อแม่ ลูกๆ ญาติพี่น้อง หรือเสียสละเพื่อจะรับผลประโยชน์ส่วนตนกลับคืนมาเป็นต้น แล้วเราจะปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้นในช่วงเทศกาลมหาพรตนี้ได้อย่างไรบ้าง ก็ขอให้เรียนรู้หลักของพาราด็อกซ์ คือเสียไปเพื่อได้มาในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คำสอนของพี่น้องชาวพุทธก็ได้พูดถึงคำว่า จาคะ ซึ่งหมายถึงการสละสิ่งของและความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น พระเยซูเจ้าตรัสในพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สิบสาม ว่า ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย ดังนั้นเชิญชวนเราให้ละความโลภ ละความเห็นแก่ตัว ละความตระหนี่ ละความใจแคบ ขอให้มีความสุขอยู่กับการเสียสละ อุทิศตน และจิตอาสาเล็กๆ ในชีวิตประจำวันเถิด นี่แหละพี่น้องก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย